อืม ป้าเหนิง <laughs> ทรงสุดสุดฮิตนะคะ เป็นเทคนิค open นะคะ ใช้กระดูกซี่โครงอะไรเงี้ยเราไปยืดนะคะ มันเลยได้ขนาดนี้เนาะเดี๋ยวหมอต้องจับของหนูก่อนว่าหนูจะได้ขนาดนี้ไหมเนาะเดี๋ยวหมอจับนิดนึงนะคะ ได้อยู่ เยอะอยู่หนูมีหวังนะ <laughs> หนูมีหวังเนาะส่วนของของน้องอะทรงอะน้องอะเดิมอะเขามีความพุ่งอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยพอเดี๋ยวหมอเสริมขึ้นมาค่ะ จะได้ใกล้เคียงกับต้าเหนิงเลยเนาะแต่แตกต่างนิดนึงคือต้าเหนิงอะจมูกเขายาว แต่ว่าน้องอะจมูกสั้น เพราะนั้นอะ ความยาวกับความสั้นของน้องจะไม่เท่าเขา นะคะ คือมันเป็นสัดส่วนของโครงหน้าเฉยๆแต่ว่าทำออกมาทรงได้เหมือนกันไม่ได้เหมือนกันเลย ทำออกมายังไงก็สวย <laughs> สวยขึ้นแน่ๆนะคะ
สวยขึ้น
อืม
อยากสวยก็ต้องทนนะ
กระจก มองซ้ายมองขวาได้เลยจ้ะ เป็นไง ตกใจปะ <laughs> พูดไม่ออกเลยเหรอ ชอบไหม
You're the one that I like, I can't deny. Every night you're on my mind. So if I call you tonight, will you pick up and give me?